ต้องบอกเลยว่าวันนี้นะครับขอบสนามจะให้พร
ให้พร
ให้พรนะครับ
ไม่ใช่พรธรรมดาฮะ
แต่เป็นพรครับ
ครับผมครับ
ขอบสนาม
<laughs>
Top สิบ Special วันนี้ขอเสนอตอนสิบนักเตะที่โดน search ชื่อในเว็บ PORNHUB มากที่สุดอาจมีคำหยาบที่ได้ฟังและระคายหูกระผมขอยกมือไหว้ขออภัยท่านมาณที่นี้ด้วยนะครับหากดูและชอบใจชอบใจปุ่มไลค์ปุ่มแชร์ปุ่ม sub ปุ่มกระดิ่งอยู่ใกล้ๆอย่าลืมกดให้ขอบสนามหน่อยเด้อ
ถามนิดนึง
ทำไม
ทำไมต้องเป็นคอนเทนต์นี้
คือช่วงเวลานี้เนี่ยนะครับหลายคนอาจจะเห็นว่าโควิดไม่ใช่เป็นแค่ประเทศไทย
อ่า
ในยุโรปนี่หนักอังกฤษอิตาลีฮอลแลนด์
อ่า เออ
หรือจะเป็นกระทั่งเยอรมัน
เออ
นะฮะอเมริกานี่ยิ่งแย่ใหญ่
โอ้โหสูงสุดเลย
PORNHub เป็นเว็บแห่งมวลมนุษยชาติอยู่แล้วไม่แพ้กับ YouTube เลย อ้าว
จริง
ถ้า YouTube คือสุดยอดแห่งคอนเทนต์
อ่า
PORNHub ก็คือสุดยอดแห่งหนังโป๊ กูยืนยันว่ามวลมนุษยชาติรัก
<laughs>
PORNHub ทุกคน
เฮ้ยไม่ดูเว็บอื่นกันเหรอ
กูว่านี่รวมทุกอย่างแล้ว
เหรอ
รวมทุกอย่างแล้วจริงๆ
สมัครหรือยังเรา
โอ้โหกูเป็น ไอ ดี Premium เลย กูไม่ได้แค่
<laughs>
yearly นะ
เออ
กู life achievement เลยนะ
คือหมายถึงว่าตลอดชีพ
ตลอดชีพ
สุดยอด
ครับดังนั้นวันนี้ด้วยความที่เรามีความรู้ PORNHub มากมายเราจึงรวบรวมสิบรายชื่อแฟนบอลเสือกอยากรู้ว่านักบอลเหล่านี้มันยังเคยมีคลิปชักว่าวเด้าเมียเลียใครหรือเปล่า
คือ <laughs> เหนื่อยเซ็นเซอร์อีกแล้ว
เอาใหม่ดีกว่าเอาใหม่เราก็มาดูว่าแฟนๆบอลเนี่ยอยากรู้ว่านักบอลคนไหนนะฮะจะถ่ายคลิปตัวเองชักว่าวเด้าเมียเลียจิ๋มใครหรือเปล่า
<laughs> เออไม่
เราไปดูกันเลยชื่อแรกครับผม
ไม่ได้ soft ลงเลยไอ้เหี้ย
เอาอุตส่าห์เป็นจิ๋มแล้วน้องจิ๋มนี่น่ารัก
โอเคเอาน้องจิ๋มน้องจิ๋มน้องจิ๋ม
อันดับที่สิบเดวิดเบคแฮมเฮ้ยอันนี้กูแปลกใจจริงมันต้องอันดับหนึ่ง
ไม่
กูนึกว่าเขาคืออันดับที่หนึ่งนะเพราะว่าใครๆก็ต้องรู้ว่าเบคแฮมไม่คือเทพบุตรทำไมอ่ะ
ไม่ แบ็คแฮมเนี่ยคนมันคาดหวังอะไรคุณต้องคิดก่อนเวลาคุณจะ search ชื่อเข้าไปเนี่ยเขาไม่ได้คาดหวังว่าเขาจะดูซิกแพคแบ็คแฮม
อ๋อ
แต่แบ็คแฮมเนี่ยมันปี้คนเดียว
คือ คุณตีความว่าเบคแฮมมีเมียเป็นวิกตอรี่เออวิกตอเรียก็แค่นี้แหละ
อ่า วิกตอเรีย เออ มันก็ปี้แค่วิกตอเรีย
ไม่มีใครอยากดูวิกตอเรียด้วย
มันอยากมีแต่ว่าอาจจะอยากน้อยไง
อ่า
แต่ถ้าคนอื่นเมียแจ่มกว่าสาวกว่าหรือว่าเมียเยอะๆเมียเป็นร้อยคน
เออ
เอ้าน่าดูกว่า
อ๋อ
แบ็คแฮมอาจจะติดโผล่มาเพราะตรงนี้
ผมเชื่อว่าแฟนๆขอบสนามยุคใหม่กว่าหลายคนไม่ทันเบคแฮมเล่น
อ่า
แต่รู้จักเบคแฮม
ถูกต้อง
เช่นเดียวกันครับในวันที่พี่ดูฟุตบอล
อืม
ป้าที่ตำส้มตำหน้าบ้านก็ไม่ได้ดูฟุตบอล
อ่า
แต่เขารู้จักเดวิดเบคแฮมสมัยก่อนที่เบคแฮมเบคแฮมกันซึ่งตอนนี้นะก็ต้องทึ่งนะครับเพราะว่าในวัย
ถูกลอก ถูกต้อง
สี่สิบสี่ ปีเบคแฮมเป็นคนเดียวใน list นี้ที่เลิกเล่นบอลแล้วทุกวันนี้ยังมีแฟนบอล
ฮะ
search หาเดวิดเบคแฮมโป๊เปลือยอยู่ในนั้นอยู่ดี
ผมว่าแบ็คแฮมเนี่ยเข้าใจได้น่าจะมีรวมทั้งภาพแบ็คแฮมเองด้วย
อ่า
แล้วก็ภาพของเมียแบ็คแฮมด้วย
อ่า
แต่
อันนี้นี่เบคแฮมได้สองกลุ่มเลยนะ
สองกลุ่มสองกลุ่ม
สาวจิ้นก็อยากเข้าไปดูอ่าหรือหนุ่มๆก็อยากเห็นสาวเบคแฮม
อ่า อ่า
ได้สองตลาด
ถูกต้อง
อันดับที่เก้าคาริมเบนเซม่าจากสโมสรเรอัลมาดริด
มันมากับเขาด้วยเหรอ
อะไร
ไอเนี่ย
อันนี้ไม่แปลกเพราะว่าคาริมเบนเซม่ามันมีปัญหากับ
sex tape
วาบูเอน่า
เอ อ
ซึ่งพอมันมีปัญหาไม่ใช่แค่คนที่สงสัยเบลขอบสนามก็เป็นหนึ่งใน search นั้น
<laughs> ก็เลย search ชื่อเบนเซม่า
เอาไอ้เหี้ยก็กูทำข่าวอ่ะตอนนั้นทำพี่ดำพี่ดำทำดาร์กไซด์
เออ เออ
เราก็เลยไปหาภาพกูก็นั่นแหละ
เออ
search PORNHub คาริมเบนเซม่า sex tape มันก็ต้องมีคนเป็นล้านอยากเห็น sex tape นั้นเหมือนกันว่ามันมีจริงหรือไม่อย่างไรไม่มีไม่มีอะไรเลยมีแค่ทุกคนไปหากันแค่นั้นเอง
แล้วมีไหม เออ เออ
มันก็เลยกลายเป็นว่าคาริมเบนเซม่าเนี่ยนะครับผมถูกสาวๆหนุ่มๆคนนี้คนนั้นเนี่ย search ชื่อกันมากมายเลย
อืม
ชื่อที่แปดราฮีมสเตอร์ลิงอันนี้กูงง อาจจะเป็นความไวหรือเปล่าคือไอ้ราฮีมสเตอร์ลิงมันวิ่งเร็วใช่ไหมมันตัวจีใช่ไหม
ใช่ ใช่
ทุกคนอาจจะเห็นเอวมัน
เออ ไม่ใช่นิ้วมือมันวิ่งอย่างงี้
อ๋อ ลองคิดภาพถ้าแบบ double M เล็ก
เออ
ซ้ายและขวาแล้ว แม่เสียงจ๊อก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 
ไอ้เหี้ย เป็นไดโนเสาร์เลยสัตว์เป็นแรปเปอร์เลย
โอ้โห
ท่าวิ่งไงท่าวิ่งแปลกๆแล้วตูดมันงอนๆนะ
โอ้
สาวๆชอบตูด
อุ้ย
twerk
ก็เลยอยากจะไปเห็นละลีลาของราฮิมสเตอร์ลิงในเว็บ PORNHub ว่ามันจะขนาดไหนกัน
คือสเปคของคนมันไม่เหมือนกันแล้วราฮิมสเตอร์ลิงเนี่ยก็เป็นเอ่อเป็นนักเตะผิวสีที่หล่อ
อืม ครับ
มีเงินตัวเล็ก
อืม
หน้าปล้ำตูดก็งอนแถมมือยังไวอีก
ครับผม
ก็อาจจะเป็นเรื่องนี้ก็เลยทำให้สาวๆอยากอยากจะเข้าไป
เรียกว่า
search ดู
คือเราจะเอาจริตของเราคนไทยไปตัดสินอย่างเดียวไม่ได้เพราะว่า
ใช่
PORNHub มันเป็นเรื่องของโลกใบนี้ไม่แน่หรอกสิ่งที่เรามองราฮิมสเตอร์ลิงอาจจะแบบไม่ชอบใจเรา
อืม อ่า
แต่อีกซีกโลกหนึ่งสตาร์ราฮิมสเตอร์ลิงอาจจะเหมือนณเดชน์ของบ้านเราก็ได้
เออ
คนทุกคนมองเหรียญไม่เหมือนกันครับผม
อ่า
อันดับที่เจ็ดเอเดนอาซาจากสโมสรเรอัลมาดริดอันนี้กูก็แปลกใจ
ก็งงเหมือนกัน
เอเดนอาซาก็ไม่ได้มีรูปร่างหน้าตาที่แบบเหลาเลยนะแบบหล่อเหลานะมีข่าวว่ามึงชอบอ้วนฉูน้ำหนักขึ้นด้วย
เออ เออ
นะฮะก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไม
ไม่รู้ไหมทำไม
ทำไมอ่ะ
เขาบอกว่าตูดอาซาใหญ่
อ๋อคือสเปคฝรั่งนี่คือไม่ได้แค่ผู้หญิงตูดใหญ่ก็ชอบผู้ชายก้นก้น big butt ก็ ชอบเหรอ
Big butt big butt
big butt
big butt
ครับผม
เห็นอาซาตูดใหญ่แล้วชอบแล้วเรื่องนี้มีการการันตีนะครับออกมาจากสาวงามนางหนึ่ง
อืม
โหวตเลือกอาซาบอกว่าเนี่ยอาซาเนี่ยฉันอยากจะจับก้นแน่นๆของเขาซะเหลือเกินมันคงได้อารมณ์มากๆเลย
โทษจริงนะกูไม่เคยอ๋ออาจจะเป็นผู้หญิงจากผู้ชายไงเพราะเราก็ไม่เคยจับตูดผู้ชายแล้วมีอารมณ์เหมือนกัน
เออ เอางี้เราเห็นตูดผู้หญิงเรามีอารมณ์ไหม
ไม่กูไม่
เออก็เพราะว่าเราไม่ได้ชอบที่ตูดเราชอบที่นมใช่ไหมแต่ว่าประเทศอย่างทางยุโรปส่วนใหญ่บางคนเนี่ยเขาชอบในตูดแน่นๆด้วย
อืม ไม่บางทีกูอาจจะแปลกกว่าทุกคน
ยังไง
กูชอบที่ขาว่ะ
หรอ
ผู้หญิงขาเรียวขาแบบดูสะอาดอ่ะอันนั้นน่ะสำหรับเราเราชอบเป็นมองเป็นสิ่งแรก
ไม่กูเห็นมึงเอาหมดเลยแม่มงแม่บ้านมึงก็เอามึงไม่ได้ดูอะไรเลยมึง
ไม่ แม่บ้าน เอาไอ้ขี้ อันดับที่หกเปาโล ดีบาล่าจากสโมสรยูเวนตุสโอ้โหนี่ผมว่าไม่แปลกใจ
อืม ไม่แปลกหรอ
หน้าตาของเขานะฮะคือถ้าไม่ได้เล่นบอลน่ะผมว่าดีบาล่าสามารถเป็นพระเอกหนังของมาเวลได้สักเรื่องหนึ่งเลย
อืม เออ คือแกตัวเล็กแต่ว่าหน้าเนี่ยหล่อมาก
ครับผม
นะฮะก็เลยน่าจะถูกสเปคสำหรับสาวๆทั่วโลกน่าจะชอบแบบดีบาร่ามีรอยสักด้วย
ผมมองว่าไม่ได้แค่สาวๆอาจจะเป็นรวมไปถึงเพศเก้งเพศกวางเพศนู้นได้หมด
ทำไม เออ มึง หน้าเขาหวานอีดอกดีบาร่านี่คือหน้าหวานถูก
เอ อ เอ อ
taste มากค่ะ
ก็เรียกได้ว่าอาจจะเป็นสายนู้นสายนี้ก็ติดตามดีบาร่าเนาะตัวเอง
เออ เอ้ยจริงๆอ่ะอันอันนี้กูว่าใช่มึงกูว่าใช่เพราะว่าหน้าเขาหวาน
หมายถึงอะ ดีบาร่าใช่ไหม
ไม่มึงกับกูอะกูว่าใช่แหละกูว่าเป็น
บาไม่ใช่หรอกแก
เออ
อันดับที่ห้าคิลิยันเอ็มบัปเป้จากสโมสรปารีสแซงแชร์แมงอันนี้ผมว่าอาจจะเป็นสายเด็กโลลิต้า
คนชอบดู นินจาเต่าอ่ะ
อ้าวมึงยังชอบเด็กสิบแปดเลย
เออ
ฝรั่งทั่วโลกก็อาจอยากได้เด็กสิบแปดอย่างคีลิยันเอ็มบัปเป้และแน่นอนแหละสาวๆหลายคนทั่วโลกเขาอาจจะคิดว่าไอเด็กหนูคนนี้นะมันเพิ่งจะขึ้นมาใหม่
อืม อืม
เอออายุมันเพิ่งยี่สิบเอ็ด
อืม
แสดงว่ามันดังแต่สิบแปด
อ่า
สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบอาจจะถ่ายคลิป
เออ
วิบวับกับใครมาและเก็บไว้รอหลุดนี่จึงเป็นที่มาของการค้นหาชื่อคีเลียนเอ็มบัปเป้มากมายใน
อ้าว
PORNHUB
เอวผมวิบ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 
อ่า
ผมซอยหยิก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 
หยิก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 อ่าพวกผมจะเลียคีตอลี
ไอที่เลิฟบายดิกดิกดิก ว่าเดี๋ยวต้องมีคนบอกให้เราแต่งให้จบ
เออให้จบไปเลยทำเป็นจริงจังอันดับที่สี่อเล็กซิสซานเชสอินเตอร์มิลานอันนี้กูว่าน่าจะได้แบบว่าบราซิล
ลาตินลาติน
สาสายละตินสายละติน
สายลาตินอเมริกาเออสไตล์นี้ต้องบอกว่าชนะใจสาวๆมาแล้วต่อนักแล้วเพราะว่าสไตล์ลาตินเนี่ยเป็นหนึ่งในสไตล์ที่สาวๆเขาชอบนะฮะนอกจากนั้นเนี่ยอเล็กซิสซานเชสถ้าใครได้รู้ไลฟ์สไตล์เขาอะเขาเป็นคาสโนวาตัวพ่อเลย
ครับผม เออ
นางแบบดังๆเนี่ยฮะอเล็กซิสเนี่ยฟาดเรียบ
และด้วยค่าตัวที่มากมายก่ายกองจากที่ไอแมนยูมันนะมันโง่โง่จ่ายให้กับตัวมันก็ไม่แปลกที่อาเล็กซิสซานเชสจะใช้ชีวิตแบบอย่างนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
เออ เออ
แม้ว่าตัวเขาเนี่ยจะแบบไม่ได้ดูสูงใหญ่นะแต่ลองคิดภาพถอดเสื้อผ้ามาคั่วแม่นๆนะ
อืม คือ
อาเล็กซิสต้องแบบแน่นปึ๊ก
คือหุ่นของอเล็กซิสเนี่ยดูตัวเล็กแต่จริงๆมันดูสมส่วนแต่ว่าไอ้นั่นสมไหมเนี่ยไม่รู้
อืม ไม่รู้
ต้องไปดูว่าเวลาอยู่บนเตียงแล้วมันสมส่วนไหม
แต่กูเชื่ออย่างหนึ่งด้วยความรูปร่างอย่างนี้เจ็ดน้ำสามนาที เป็นไปได้
<laughs> คนหรือกันลอกไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ซอยไวขนาดนั้นเลยเหรอ
อันดับที่สามเมาโรอีคานี่จากสโมสรปารีสแซงแชร์แมงอันนี้เนี่ยกูว่ามันมีกลิ่นมาจากเรื่องราวดราม่าชีวิตส่วนตัวของเขาด้วย
ถูกต้อง
นะครับเพราะถ้าหากใครติดตามข่าวติดตามขอบสนาม Dark Side นะจะได้ยินเรื่องราวเรื่องที่อีคาดี้เนี่ยไปแย่งเมียรุ่นพี่อย่างมักซี่โลเปส
อืม
ผมเลยเชื่อว่าไอ้ตรงจุดนี้แหละ
อืม
มันน่าจะมีการเอาชื่ออีคาดี้ไปค้นหาว่าเอ้ย การแย่งเมียรุ่นพี่เนี่ย
จะมี
มีการบันทึกเป็นหลักฐานเป็นภาพเออจะแบล็กเมย์กันหรือเปล่า
แบ็ค แบ็คเมย์ไหม เออ
นะก็เลยมีการค้นหากันมากมายก่ายกองบวกกับอิคาร์ดี้เองถ้าไม่ได้มีเรื่องนี้หน้าตาเขาโคตรดีโคตรหล่ออยู่แล้วก็ผสมปนเปกันไปในการค้นหาเรื่องราวของอิคาร์ดี้คนนี้นะครับผม
เออ อืมสาวๆบอกจะให้เอาเขามาถูเหลือเกินเออ
ช่วยตีท้ายครัวฉันที
<laughs>
อันดับที่สองลีโอเนล Messi จากสโมสรบาร์เซโลนาไอ้ ขนาดเรื่องหนังโป๊มันยังแย่งกันเลยอ่ะสองคนนี้
ยังไม่บอกว่าใครได้ที่หนึ่งแต่แบบลำบากใจในการอ่านมากถ้าสมมุติว่า
เออ
Messi เป็นอันดับสองในเรื่องนี้จะมีคนเถียงไหมเสี่ยงมากเลยนะ
ก็ไม่รู้
ไม่แต่ถ้าเอาเรื่องของ taste ของแบบรูปร่างหน้าตาถ้าแบบองค์รวมเนี่ยผมมองว่า
อ่ะ
Messi ก็มีเสน่ห์ในแบบของ Messi แต่เสน่ห์ของอีกคนหนึ่งที่ได้อันดับหนึ่งเนี่ยน่าจะมีมากกว่าในแง่ขององค์รวมของคนทั้งโลก
อืม ก็ด้วยความที่ถอดโชว์กล้ามบ่อย
อ่า
เราจะ
แล้วใส่อีตานั่นเขาชอบใส่กางเกง
เออขายกางเกงใน
เออขายเกงในเขาก็โชว์กระเจียวเขาดิ
โชว์กล้ามท้องอีก
อ๋อโทษโทษโทษ
โชว์กระเจียว สมมติเนี่ยเขาขายกางเกงในเขาก็ถ่ายแบบบ่อยมันทำให้สาวๆได้เห็นกล้ามเนื้อมัดกล้ามได้เห็นแบบแบบรอยซิกแพคบ่อยๆมันก็ติดภาพ
เออ เออ ใช่ เขาเห็นมัดกล้ามที่เป็นซิกแพคแล้วเขาจะเห็นข้าวต้มมัดที่แปะอยู่ด้วย
ก็เลยอยากทำการค้นหาข้าวต้มมัดของ Ronaldo
เออเอ้ยยังไม่พูดชื่อ
ในเว็บพอ เอาละ
เออต
เออ้
องกลับมาที่อันดับสองก่อนผมว่ามันก็เป็นธรรมดาเพราะนี่คือหนึ่งในนักเตะที่เป็นนักเตะสุดยอดของโลกคนหนึ่งในยุคนี้มันก็เลยไม่แปลกถ้าคนจะอยากเห็นไอ้นั่นของ Messi
ครับผมผม
นอกจากลีลาซอยซอยของเขาแล้วเนี่ย
ผม กำลังจะบอกว่าผมเชื่อว่าเบคแฮมกับ Messi คล้ายๆกันที่วันนี้คือคนไม่ได้ดูฟุตบอลเลยก็อาจจะรู้จัก
อืม รู้จัก
Messi
ใช่
นั่นเหมือนกันนั่นแหละดังนั้นเนี่ยเมื่อ Messi ดังมากก็ไม่แปลกอะไรที่คนค้นหาจะไปถล่มค้นหาชื่อเขาเพราะหวังสักวันว่ามันต้องมีลีลานะฮะในเมื่อในสนามฟุตบอลเนี่ยมึงล็อกหลบ
อืม อืม
เจ็ดแปด คนได้ไม่แน่สักวันหนึ่งเราอาจจะเห็นคลิป
เออ
Messi ตี เจ็ดแปด คนพร้อมกันในสนามเหมือนกัน
คลิป Messi เราอาจจะไม่ได้เห็นแต่เราอาจจะเห็นคลิปเบลขอบสนามว่าผมมีนะฮะ
เฮ้ยเฮ้ย ไอ้กูบอกให้ลบไปตั้งนานแล้วไม่มีไม่มีอันดับที่หนึ่ง ซี อาร์ เซเว่น คริสเตียโน Ronaldo จากสโมสรยูเวนตุส
เดี๋ยวพนมมือก่อน
ทำไมอ่ะ
อันนี้เป็นเรื่องของการ search ชื่อนะครับ
อืม
อย่าด่ากันนะครับ
เราไม่ได้จัดเพราะว่าขอบสโดไอ้เบลเบลแม่งเชียร์ Ronaldo ดิสถิติ
โอเคต่อ
ซึ่งเอาจริงๆมันก็ไม่แปลกคุณรู้หรือเปล่าว่าวันนี้
เออ
Ronaldo เป็นนักฟุตบอลที่มีคนติดตาม ไอ จี มากที่สุดในโลกร้อยล้านชีวิตนะครับติดตาม
อืม อืม
Ronaldo มีอิทธิพลมากกว่าโดนัลด์ทรัมป์อีก
อืม
ในถึงโลก ไอ จี นะ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยก็ไม่ต้องแปลกใจที่ด้วยความที่ Ronaldo คุณก็เห็นชีวิตไลฟ์สไตล์เขาแล้ว
อืม
ว่าเขาเป็นคน fashionista เป็นคนที่ออกกำลังกายบ้านเลือดออกกำลังกายตลอดเวลาเรื่องไงอ่ะมันก็เกิดภาพจำว่าโห
เออ
Ronaldo มันคือเทพบุตร perfectionist man
อื
ก็ไม่แปลกที่จะมีคนไปค้นหา Ronaldo มากมายใน
แล้ว
PORNHUB
แล้วผมมองว่า Ronaldo ทำไมถึงข้ามเหนือ Messi ได้ในเรื่องนี้คือ Ronaldo เนี่ยเป็นผู้ชายในอุดมคติในรูปแบบของผู้ชายด้วยกันด้วย
อืม
มันก็เลยทำให้ผู้ชายที่อาจจะเป็นเพศที่สามด้วยหรือผู้ชายเองเนี่ย
เออ เออ
ก็อยากเห็นกระเจียว Ronaldo
เออ กูก็
มึงไม่อยากเห็นกระเจียว Ronaldo เหรอ
ก็ยังมีเคย search บ้าง
อ่ะ
Ronaldo sex tape อะไรแบบนี้
เออมึงอยากเห็นกระเจียว Ronaldo เหรอ
ไม่คืออยากเห็นว่ามันแบบ คือลองคิดภาพดิสาวที่สวยของ Ronaldo อ่ะ
เออ
มันจะต้องประมาณไหนในความรู้สึกของเราวะ มันก็เป็นที่มาของความสงสัยของทุกคนรวมกันทั่วโลกจนเป็นของอันดับหนึ่งของเขานี่แหละ
ใช่เพราะว่าเขากวาดได้ทุก category ของคนเลย
ครับ
ในขณะที่ Messi เนี่ยผมว่ามองมองว่าเขาเป็นคนน่ารักก็อาจจะเป็นผู้หญิงแต่ถ้าเป็นผู้ชายที่ชอบผู้ชายเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ชอบแนวนี้เพราะว่ากล้ามเกินไม่ใหญ่เท่า
ครับ ครับ
Ronaldo
โทษนะถ้าพูดกันแบบหยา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 บเลยคลิป
เออ
Messi กับคลิป Ronaldo ผมคิดว่ามีคนดู Ronaldo มากกว่า
อ่าใช่
นะเอาจริงๆถ้าถ้ามันหลุดออกมาถ้ามันเป็นภาพเป็นเป็นสิ่งที่ไม่หลุดออกมา
อืมอืม แต่ก็ไม่แน่นะถ้า Ronaldo ช้าง อืม อืมแต่ Messi อย่างเงี้ย
อ๋อ
อ่าไม่แน่แล้วคนต้องดู Messi แล้วไวกว่า
ก็ถ้าคลิปนี้นะครับผมผู้ปกครองคนไหนดูแล้วไม่สบายใจขออภัยแต่อย่ากด
ครับ
unlike unsub กันก็พอนะครับเพราะว่าขอบสนามไม่ได้ถ่อยไม่ได้ขี้ไม่ได้ทุเรศสถุนไร้มาตรฐานต่ำตมกระจอกงอกง่อยสนิมส้วมขี้ก๊อปเอาเป็นว่าเหรียญมีหลายด้านเรามีคอนเทนต์แบบนี้คอนเทนต์อื่นๆเราก็มีดังนั้นติดตามขอบสนามด้วยนะจ๊ะและอย่าลืมครับนี่ครับเกมเองละเลงข่าวขอบสนาม
ครับ อืม ครับผม
Dark Side Special ขอบสนามโต๊ะบอลขอบสนามถามตรงตรงรายการสัมภาษณ์รายการแรกที่ขอให้คุณไปดูไปดูกันนะครับ
ครับแล้วก็สุดท้ายนะครับจะฝากคำคมมาไว้นะฮะก่อนที่เราจะจากกันไปครับ เรื่องของการอวยพรแล้วกันนะครับพรที่ประเสริฐที่สุดในเวลานี้ก็คือ พรฮับครับ